ONE หนึ่งเจ็ดสอง คือแต่ละคนที่เข้าร่วมรายการนี่โอ้โห บอกเลยว่าเป็นแนวหน้าของวงการตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างคู่แรกที่เปิดออกมาเลยทาเครุปะทะรถถัง เป็นการเจอกันใน super fight นะคะในกติกาคิกบ็อกซิ่ง แล้วก็มีชิงเข็มขัดถึง ห้า เส้นค่ะ คู่ตะวันฉายกับมาซาอากิ คู่ซุปเปอร์เล็กกับนาบิล คู่โจนาธานดิเบลล่ากับสามเอกไก่ย่าง ห้า ดาว คู่เอเดรียโนโมราเอสกับยูยาวากามัตสึและคู่ที่เพิ่ง add เข้ามาไม่นานนะคะ ก็คือคู่ของเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มกับคานะโมริโมโตะแล้วก็ยังมีอีก แปด คู่จุกๆค่ะ แปด คู่นี้ก็เด็ดๆทั้งนั้น เดี๋ยวแอดพาไปส่องคอมเมนต์ค่ะว่าแฟนมวยเนี่ยว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่ามีพลิกล็อกแน่ๆ ต้องมีสักคนยกเว้นฉายนะ น่าจะชนะคะแนน ต่อมาค่ะ จอห์นแกเอาทุกอย่างจริงๆ รอบนี้จอห์นลินิเคอร์เนี่ยแกเจอในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะคะ โอ้โห เอาหมดมวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ คิกบ็อกซิ่งพี่แกเก็บรวด ต่อมาค่ะทุกคน พี่จอห์นไม่เลือกงานไม่ยากจนทุกอย่างจริงๆ ต่อมานะคะบอกว่าน่าจะให้ตะวันฉายเจอมารัดก่อนนะ ใครชนะค่อยไปชิงกับบอลแบบนี้ข้ามขั้นอีกตามเคย เหมือนนาบิ ranking ไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปแล้วกระแสดีก็ได้ชิง ต่อมาสุริยันเล็กได้สัญญา ONE สักทีเถอะ ต่อมาแสงอาทิตย์น่าจะเปิดตัวรายการนี้ ต่อมานะคะพี่เขาบอกว่าคู่ที่พี่เขาคาดว่าจะชนะนะคะ รถถังตะวันฉายนาบิล พี่ สามเอ สุริยันเล็ก มารัด มารอดูกันค่ะ ต่อมานะคะ เลื่อนซุปเปอร์เล็กมาดูรายการน่าดูขึ้นเยอะเลย ต่อมาได้ยินว่าบางจูต่อยด้วย ONE หนึ่งเจ็ดสอง ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ ต่อมา ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ถึงผมจะป่วย ผมก็ต้องลุกมาดูครับ รายการใหญ่มากมีแต่คู่มันๆ ต่อมานะคะบอกว่ากว่าจะถึง ONE ไม่ครบหรอกตามสไตล์ต้องมีน้ำหนักไม่ผ่านถอนตัวบ้าง ขอให้ผ่านทุกคนด้วยเถอะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มีแต่คู่มันๆ ต่อมาฝากหาข้อมูลชมออนไลน์หน่อยครับ ค่าชมเท่าไหร่ครับ จะได้เก็บตังรอ ที่เคยเห็นเห็นมาน่าจะประมาณร้อยกว่าบาท หรือประมาณร้อยหนึ่งไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ะ คุ้มที่จะจ่ายเพื่อที่จะดู คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า หวังว่าคงไม่เจ็บไม่ถอนไม่ป่วยก็พอ คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าพลาดไม่ได้เลยครับ สายมวย คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่า ONE หนึ่งเจ็ดสองเนี่ยเอาใจแฟนมวยทั่วโลกจริงๆ มีทั้งมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง เอ็ม เอ็ม เอ ตื่นเต้นมากค่ะ แอดเนี่ยตื่นเต้นมากอยากให้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเร็วๆนี้จริงๆค่ะ คือเปิดปีมานะคะ แต่ละรายการใหญ่มากแล้วยิ่ง ONE หนึ่งเจ็ดสองนะ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก ยกทีมไปเอาใจชาวญี่ปุ่นถึงที่กันเลย รายการนี้นะคะ ห้ามพลาดเพราะอาจจะเป็นไฟท์สุดท้ายของทาเครุด้วยค่ะ แล้วทุกๆคนมีความเห็นต่อรายการนี้ยังไงคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ